เจริญพรคุณนัท
ครับ
นี่เราไหว้พระนะอ่านพระสูตรกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันตมยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไป อ่านพระสูตรเนาะ พระสูตรชื่อ อนุปัทวรรคนะอนุปัทสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัส ดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรเป็นบัณฑิตมีปัญญามากมีปัญญากว้างขวางมีปัญญาร่าเริง มีปัญญาว่องไวมีปัญญาเฉียบแหลมมีปัญญาทำลายกิเลส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบทไม่ ได้เพียงกึ่งเดือน ในการเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบทของสารีบุตรนั้นเป็นดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในเรื่องนี้สารีบุตรสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขเกิดจากวิเวก อยู่ ก็ทำในปฐมฌานคือวิตกวิจารปิติสุขจิตเอกัคตา ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาวิญญาณ ฉันทะอธิโมกข์วิริยะสติอุเบกขานมสิการเป็นอันสารีบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทางที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าด้วยเหตุประการนี้ เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมี ที่มีแล้วย่อมเสื่อม เธอไม่ยินดียินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพันพ้นวิเศษแล้ว พรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออก ยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูกับภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอยู่อีกสารีบุตรเข้าทุติยฌานมีจิตผ่องใสแห่งใจภายใน มีความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะสงบวิตกวิจารไม่มีวิตกวิจารมีปิติสุขเกิดแต่สมาธิ อยู่ ก็ทำในทุติยฌานคือความผ่องใสแห่งใจภายใน ปิติสุขจิตเตตคตา ผัสสะเวทนาสัญญา เจตนาวิญญาณฉันทะ อธิโมกข์วิริยะสติอุเบกขานมสิการเป็นอันสารีบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าด้วยประการนี้เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีแล้วย่อมเสื่อม เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้ว พรากได้แล้วในธรรมนั้นมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่าธรรมยังมีธรรมเครื่องสลัดออกที่ยิ่งขึ้นไปอยู่และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีกสารีบุตรเป็นผู้วางเฉยเพราะหน่ายปิติ มีสติสัมปชัญญะอยู่เสวยสุขเวทนาด้วยนามกาย เข้าตติฌานที่พระอริยเจ้าเรียก ได้ว่าผู้วางเฉย มีสติอยู่ เป็นสุขอยู่ ก็ทำในตติยฌานคืออุเบกขาสุขสติ สัมปชัญญะ จิตเอกัคคตาผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาวิญญาณ ฉันทะอธิโมกข์วิริยะสติอุเบกขานมสิการเป็นต้น เป็นอันสารีบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า ด้วยประการนี้ เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีแล้วย่อมเสื่อม เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัย ไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้วพรากได้แล้วในธรรมนั้น มีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูกับสุหลายประการอื่นยังมีอีก สารีบุตรเข้าตัด จตุตฌาน อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์ ดับ โทมนัสไอโสมนัสโทมนัสก่อน ได้ มีสติบริสุทธิ์มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ก็ทำในจตุตฌานคืออุเบกขาอทุกขมสุขเวทนา ความไม่คำนึงแห่งใจ เพราะบริสุทธิ์แล้วสติบริสุทธิ์ จิต เจตคตาผัสสะเวทนาสัญญาเจตนา วิญญาณฉันทะอธิโมกวิริยะสติอุเบกขาและนมัสการเป็นอันสารีบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า ด้วยประการนี้เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีแล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้วพรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มาก ก็มีอยู่ ดูก่อนทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก สารีบุตรเข้าอากาสานัญจายตนะฌาน ด้วยนมัสการว่า อากาศไม่มีที่สุดอยู่ เพราะล่วงรูปสัญญา รูปสัญญาได้โดยประการทั้งปวง เพราะดับปฏิฆสัญญาได้เพราะไม่มีนมัสการ นานัตตสัญญา ก็ทำในอากาสานัญจายตนะฌานคือ อากาสานัญจายตนะสัญญา จิตเต กัคคตาผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาวิญญาณฉันทะอธิโมกวิริยะสติอุเบกขานมัสการเป็นอาสันบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอนุสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า ด้วยประการนี้เป็นอันว่าธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีแล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพันพ้นวิเศษแล้ว พรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออก ยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูก่อนซึ่งหลายประการอื่นยังมีอีกสารีบุตรล่วงอากาสานัญจายนะโดยประการทั้งปวง เข้าวิญญาณัญจายตนะด้วยนมัสการว่า วิญญาณไม่มีที่สุดอยู่ ก็ทำในวิญญาณัญจายนะฌานคือวิญญาณัญจายตนะฌาน จิตเตกัคคตาผัสสะเวทนาสัญญาเวทนา วิญญาณฉันทะอธิโมกวิริยะสติอุเบกขานมัสการเป็นอันสายบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสายบทรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าด้วยประการนี้เป็นอันว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีอยู่แล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้วพรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูก่อนสิ่งทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก สารีบุตรล่วงวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวงแล้ว เข้าอากินจัญญายตนะฌานด้วยนมัสการว่า ไม่มีอะไรสักหน่อยหนึ่งอยู่ ก็ทำในอากินจัญญายตนะฌาน คืออากินจัญญายตนะฌาน เจ จิตเตกัคคตาผัสสะเวทนาสัญญา เจนาวิญญาณฉันทะอธิโมกวิริยะสติอุเบกขานมัสการเป็นอันสารีบุตรกำหนดได้ตามลำดับบท เป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และถึงความดับ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า ด้วยประการฉะนี้เป็นอันว่าธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมี ที่มีอยู่แล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพันพ้นวิเศษแล้วพรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูก่อนสิ่งหลายประการอื่นยังมีอีก สารีบุตรล่วงอากินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวงอยู่ เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ เธอเป็นผู้มีสติออกจากสมาบัตินั้น ครั้นแล้วพิจารณาเห็นธรรมที่ล่วงแล้วดับแล้วแปรปรวนไปแล้วมาว่า ด้วยประการนี้เป็นอันธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมี ที่มีแล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้าย อันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้วพลากได้แล้วในธรรมนั้น มีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่า ถ้ายังมีธรรมเครื่องสลัดออก ยิ่งขึ้นไปอยู่และมีความเห็น ต่อไปว่าผู้ที่ทำเครื่อง สลัดออกนั้นมีอยู่ ให้มากก็มีอยู่ ทีนี้ก็ อีกหน่อยเนาะ
ครับ
ดูก่อนภิกษุหลายประการอื่นยังมีอีกสารีบุตรล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ เพราะเห็นด้วยปัญญา อาสวะของเธอจึงเป็นอันสิ้นไป เธอย่อมมีสติออกจากสมาบัตินั้น ครั้นแล้วย่อมพิจารณาเห็นธรรมที่ล่วงแล้วดับแล้วแปรปรวนไปแล้วว่าด้วยประการนี้เป็นอันว่าธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีอยู่แล้วย่อมเสื่อมไป เธอไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพันพ้นวิเศษแล้ว พรากได้แล้วในธรรมนั้นๆมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ย่อมรู้ชัดว่ายังมีธรรมเครื่องสลัดออกยิ่งขึ้นไปอยู่ และมีความเห็นต่อไปว่า ผู้ที่ทำเครื่องสลัดออกนั้นให้มากก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุหลาย ผู้กล่าวชอบพึงกล่าวชมภิกษุรูปใดว่า เป็นผู้ถึงความชำนาญถึงความสำเร็จในอริยศีล ในอริยสมาธิในอริยปัญญาในอริยมุตติภิกษุรูปนั้นคือสารีบุตรนั่นเอง ผู้ที่กล่าวชอบพึงกล่าวชมว่า เป็นผู้ถึงความชำนาญถึงความสำเร็จในอริยศีลในอริยสมาธิในอริยปัญญาและในอริยวิมุตติ ดูก่อนทั้งหลายผู้กล่าวชอบ พึงกล่าวชมภิกษุรูปใดว่า เป็นบุตรเป็นโอรสของ พระผู้ภาค เกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้ภาค เกิดแต่ธรรมอันธรรมเนรมิตเป็นธรรมทายาทไม่ใช่ทายาทของอามิตร ภิกษุรูปนั้นคือสารีบุตรนั่นเอง ผู้ที่กล่าวชอบพึงกล่าวชมว่า เป็นบุตรเป็นโอรสของพระผู้ภาคเกิดแต่โอษฐ์ของพระผู้ภาค เกิดแต่ธรรมอันธรรมเนรมิต เป็นธรรมทายาทไม่ใช่ทายาทของอามิตร ดูก่อนสิ่งหลายสารีบุตรย่อมประกาศธรรมจักรอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ตถาคตให้เป็นไปแล้วเป็นไปตามลำดับโดยชอบทีเดียว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดีในภาษิตของ พระผู้มีพระภาคแล จบ อนุปทสูตร ที่หนึ่ง นี่พูดถึงการปฏิบัติธรรมและเข้าถึงธรรมของพระสารีบุตรเนาะ ตั้งแต่เข้าฌานขั้นที่หนึ่ง
ครับ
ขั้นที่สองจนถึงขั้นที่ แปด ซึ่งเป็นฌานระดับ บุถุชนเนาะ พอท่าน พ้นจากฌานตรงนั้นได้ปล่อยวางละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงท่านก็กลายเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยอยู่ในอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาอริยวิมุตติ อันนี้คือการเข้าถึงธรรม ซึ่งก็ต้องอาศัยการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องอย่างจริงจังเนาะ แล้วก็ พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าก็ยกย่องพระสารีบุตรเป็น เขาเรียกว่าเป็น อนุสตินะเป็นแบบอย่างที่ดีงามนะคุณนัทมีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
จริงๆรายละเอียดมันมีมากนะครับ ก็คือ
ดู
เอาง่ายๆว่าเข้าปฐมฌานได้เนาะ ก็ไม่มีกิเลสระดับหนึ่งนะในชั่วคราวนะ เกิดความสงบสุขเกิดปีติสุขเอกคตาเป็นต้นเกิดหลังจากนั้นก็ละวางความคิดความนึกก็เข้าฌานขั้นสูงขึ้นไปอีก
อืม
แล้วก็ ต่อมาก็ละวางเรื่องปีติ สุขออกไป ปีติยังแล้วก็สุขยังมีอยู่เนาะขั้นต่อไปก็ละวางความสุขมีแต่อุเบกขาวางเฉย กับจิตที่นิ่งอยู่ แล้วก็ละวางรูปธรรมทั้งหลายที่จิตกำหนดอยู่ไปสู่ อรูปธรรมนะสิ่งที่ไม่มีรูปสิ่งที่ไม่เป็น รูปก็คือมีอากาศมี วิญญาณมี สภาพธรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือจะมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่คือไม่รู้สึกสำคัญว่ามีตัวตนนะ เบาบางความรู้สึกมีตัวมีตนเบาบางมาก นั่นเรียกว่าฌานขั้นสูงนะ พอถึงระดับนั้นแล้วก็ปล่อยวางละสิ่งนั้นได้ก็ ละกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็เป็นพระอริยเจ้าโดยลำดับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝน ขออนุญาตไม่อธิบายมากกว่านี้ นะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
จะได้ไปทำกันเอาสัก ห้านาทีเนาะ ครับ
ครับ
เชิญครับเดี๋ยวตั้งนาฬิกา นี่ครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา <coughs> ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆ ท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆ องค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ ขอให้มีความสุขเนาะ เจริญพรลา